GLA 35 AMG 4MATIC ปี 2021 เลขไมล์ 21,000 กิโลนะคะ คันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถ SUV ของสายซิ่งเลยค่ะ เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะคะ 2,000 ซีซี ให้พละกำลังสูงถึง 306 แรงม้าค่ะ อัตราการวิ่ง 0 ถึง 100 นะคะ เพียง 5 วินาทีในโหมด Sport Plus นะคะ ส่วนกระจังหน้าอันนี้นะคะ ก็เป็นกระจังหน้าพิเศษค่ะ มันคือ GLA Specific Radiator Grille ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ที่สามารถเตะเปิดปิดได้ค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็น sport seat ค่ะ ที่จะมีด้ายแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ค่ะ พร้อมทั้ง belt สีแดงนะคะ คันนี้นะคะยังเป็นเครื่องเสียง Burmester นะคะ พร้อมทั้งยังมีตัว AMG Performance ในหน้าจอกลางนะคะ แล้วก็จะมี Heads Up Display นะคะคันนี้ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของ GLA 35 เท่านั้นค่ะ ส่วนราคาของเจ้า GLA 35 คันนี้นะคะ อยู่ที่ 2,790,000 บาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เต็นท์รถคุณหญิงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย